สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอภัยนาเพงทีมงานรักบ้านเกิด .com พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านหนองดุมตำบลไผ่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับมาพบกับคุณพ่อคำใหม่บริวารครับ
ครับผม
คุณพ่อคำใหม่บริวารเป็นเกษตรกรในพื้นที่ทราบมาว่าอยู่นี่อยู่ใกล้ๆกับตะเข็บชายแดนของ
ทุ่งกุลา
พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับคุณพ่อคำใหม่บริวารนี่เดิมทีเป็นเกษตรกร มาตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยไหมครับ
ครับผม
มีพื้นที่ทางการเกษตรที่น่าสนใจกี่ไร่ครับที่นี่
10 ไร่ครับ เดิมทีทำนาอย่างเดียวครับใส่สารพิษสารเคมีเยอะเกินไปผมเลยมีแนวคิดว่า
ครับ
เราจะทำเกษตรอินทรีย์โดยไม่ใส่สารพิษสารเคมี
ครับ
ได้ไหม ผมเลยทดลองทำดูครับ
ลองผิดลองถูกมาในช่วงระยะเวลา 15 ปี
ครับ
นะครับเดิมทีนี่ทำนาได้ผลผลิตไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ไร่หนึ่งประมาณ 400-500 กิโลกรัมต่อไร่
400 ถึง 500 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเองข้าวหอมมะลิ
แต
ปัจจุบัน่
ปัจจุบันผมมาทำได้ 1,100 กิโลกรัมต่อไร่
ตั้งแต่ปรับเปลี่ยนมาใช้กระบวนการเกษตรอินทรีย์ในช่วงระยะเวลา 15 ปี
ครับ
ข้าวหอมมะลิได้ผลผลิตประมาณ 1,100 กิโลกรัมหรือว่า 1.1 ตัน ต่อพื้นที่ 1 ไร่ นะครับวิธีการก็คงจะไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะครับในส่วนของ
โดยไม่ต้องใช้สารเคมีเลย
ไม่ใช้สารเคมีใดๆ
แม้แต่นิดเดียวคือผมไม่เน่าครับ พวกนี้บ่เน่าของผม ปลูกคนกับบ่เน่า ปลูกกระเทียม มี
ดินทั่วประเทศไทยเนี่ยจะบ่คือกันทุกหม่องนะครับ
บ่ครับบ่คือกันแม้แต่แป้งเรากันก็คือบ่คือกัน
แม้แต่แปลงเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องเอามาตรวจก่อนว่า คันดินมีความเหมาะสมในการปลูกพืชเนี่ยนะครับโดยสมมติว่าในหน้าเขาเนี่ยคุณพ่อครับ ผมมีที่หน้าจากแปลงหนึ่งเนี่ยอยากจะรู้ว่าดินของเจ้าของเป็นจังไดเนี่ยเขาต้องใส่วิธีการแบบใดครับ
เขาต้องใช้วิธีการครับสมมติว่าถ้าหน้า มันเป็นหน้าแป้งใหญ่ครับ
หน้าแปลงใหญ่
ถ้าเขาต้องตรวจครับตรวจเป็นแป้งต้องขุดดินครับ
ขุดดิน
ขุดแบบว่าเขาต้องขุดเป็นตัววีครับรูปตัววี
บักจกนี่แหละครับ
ครับ
จอบนะครับเป็นตัววีแบบไหนครับคุณพ่อ
เป็นตัววีครับนี่ต้องขุดแบบนี้ครับเขาขุดลงมาสุดจังซี่ครับนี่ เราก็ขุดด้านนี้ครับนี่ ขุดด้านนี้ปั๊บ
อ๋อนี่เป็นรูปตัววีแล้วนะครับ
ครับนี่เมื่อเวลามันขึ้นมาแล้วปุ๊บนี่ มันมาขาดลงมาจังซี่เขาต้องเอาตัวนี้ครับ
ครับ เอาตัวนี้มา
ครับเอาไว้
โอเค
ถ้าไปได้เขาต้องขุดว่า ต้องขุดเป็นจุดครับจุดเป็นแทรกเป็นแทรกแล้วก็เอาดินนี่ไปตรวจ
บ่ต้องขุดใกล้ๆกันแต่ว่าขุดหลายๆจุด
ครับ
ในหน้าแปลงเดียว
ครับ
แปลงหนึ่งต้องใส่ประมาณจักจุดครับ
ก็คือบ่เกิน5จุดครับก็บ่เกิน 5 จุด
บ่เกิน 5 จุด เอามาร่วมกัน
เอามารวมกันครับหากดินเป็น ด่างนี่
ครับ
ก็สิเหมาะกับหน้าเขาแต่ว่าถ้าเป็นกรดนี่ก็คือบ่เหมาะครับ
เหมาะกับหน้าครับ ต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินแน่นอน
ครับต้อง มีการปรับปรุงบำรุงดิน
ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างอันนี้เป็นจุดแรกเดี๋ยวเราจะไปขุดอีกสัก 2-3 จุดนะครับเอามารวมกันแล้วก็เราจะไปตรวจดูว่าดินในนาข้าวเนี่ย จะต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินอะไรบ้างครับ ครับหลังจากที่เราไปขุดดินมาแล้วนะครับ เราจะได้ทราบว่าดินของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรนะครับ ด้วยความที่เป็นหมอดินอาสาของคุณพ่อคำใหม่บริบาลนะครับ ก็มี ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะครับพ่อ
ชุดตรวจดินแบบง่ายๆครับ
อย่างง่ายนะครับที่หมอดินอาสาจะมีกันนะครับ
ครับแบบง่ายๆที่
ซึ่ง ดินที่เรามีเนี่ย นะครับ ดินที่เราไปขุดมา เราไม่รู้ว่า มันจะมีความเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะครับ แต่ว่าใช้ คุณสมบัติทางเคมีนะครับนำมา เป็นตัวชี้วัดว่าดินจะมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ ซึ่งองค์ความรู้นี้นะครับ คุณพ่อก็มีความยินดีที่จะเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์rakbankerd.com นะครับ
ครับผม
เรามาดูวิธีการตรวจกันเลยครับ
แต่เราจะใส่น้ำยาตัวนี้ครับตรวจแบบง่ายๆครับ
เป็นน้ำยาของ กรมพัฒนาที่ดิน
2 นาทีรู้ครับ ขั้นตอนครับ เอาดินครับ
เอาที่มันเป็นฝุ่นนะพ่อ
ครับเอาดินใส่ถาดหลุม หยอดน้ำยาเนี่ย
ปฏิกิริยามันจะ
คือว่าหยอดให้มันเต็มหลุมครับ
ให้ดินมันเปียก
ครับ ประมาณ1 นาทีแล้วเราก็สิเบิ่งครับว่า น้ำยาเนี่ยมันสิเป็นปรับสภาพเป็นสีเลยครับ ครับ แล้วก็เอาสีเปรียบเทียบครับ
อ๋ออันนี้เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
เปรียบเทียบ
หก เขียวๆหน่อย
บ่ยากครับบ่ยาก
เกษตรกรถ้าอยากจะรู้ว่าดินของตัวเองเนี่ย มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ เหมาะสำหรับปลูกพืชหรือว่า จะใช้วิธีการปรับปรุงบำรุงดินอย่างไรนะครับ คุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรับชมกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะทราบขั้นตอนวิธีการปฏิบัตินะครับ ซึ่ง ชุดแบบนี้นะครับ ชุดแบบนี้นี่ก็มีที่หมอดินอาสา นะครับ
ที่โมเดลอาสาตำบลครับ
ประจำตำบล
หรืออำเภอทุกคน
นะครับ หรือว่านำดินพวกนี้นะครับ
และ
เอาไป ให้กับหมอดินอาสาหรือว่า สถานีพัฒนาที่ดิน นี่แหละครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากจะปลูกพืชให้ได้ผลผลิตดีนะครับ ขั้นตอนแรกดินเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่อยู่ในกระบวนการผลิตเบื้องต้นนะครับ ซึ่งองค์ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามข้อมูลได้นะครับ ซึ่งวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคำใหม่บริบาลเป็นอย่างสูงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่มาให้คำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการนำดินไปตรวจเพื่อวัดค่านะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน แล้วก็นำเอาองค์ความรู้ดีๆแบบนี้ครับ เอาไปใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็ให้ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ทีมงานรักบ้านเกิด .com ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้เพิ่มเติมได้ครับ ผ่านทางเว็บไซต์ www.rakbankerd.com ผมกับคุณพ่อคำใหม่ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ